รีวิวใหม่ครับรีวิวใหม่ครับตรงนี้เอาเป็นว่าไร่สตรอเบอรี่ ปางยาวนะตรงนี้บนยอดเขาฮะปางยาวฮะ ดูแล้ว ป่าเขาไม่สดชื่นเลยนะเหี่ยวเหี่ยวแห้งแห้งยังไงไม่รู้
ร้อยเมตรขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลข
จริงๆภาคเหนือมันเนี่ยมันฝน มันน่าจะตกแบบ ภูเขาก็เยอะเนี่ยก็บอกแล้วอย่าทำลายป่าไม้เพราะอะไรอ่ะ หนึ่งศูนย์หนึ่ง อันนี้คือบ้านไผ่โทนครับบ้านไผ่โทนอยู่ใน
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์
อำเภอร้องกวางครับ จังหวัดแพร่ครับอบตไผ่โทนโทน
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งอีกยี่สิบห้ากิโลเมตร
หนึ่งศูนย์หนึ่งนะถนนเส้นนี้ อืม องค์การบริหารส่วนตำบล ไผ่โตน ถ้าเห็นอันนี้แล้วจะ คือ มันทำได้จริงแต่มันทำลายประเทศนะอีกสี่ปีนะประเทศจะทำลายหมดเลย คนเขมรคนลาวคนโดยเฉพาะคนพม่าจะมาแย่งงานคนไทยหมดเลยครับ จริงๆคนระดับฝีมือตอนนี้ก็จ้างห้าร้อยหกร้อยอยู่แล้ว พวกแรงงานที่ไม่พัฒนานั่นแหละที่เขาให้สามร้อยส่วนมากคน ก็เหมือนนั่นเขาพูดถูกอ่ะ คนไทยทำงานน้อย ทำงานแรงงานอ่ะน้อยส่วนมากทำงานฝีมือหมด งานฝีมือหมด คดเคี้ยวฮะดูป้ายเมื่อกี้คดเคี้ยวเลี้ยวโค้ง มีป้ายโค้งอยู่ไหมเนี่ย โอ้ดูเลยครับดูกับพี่น้อง นี่ถนนเพิ่งเสร็จใหม่ๆนี่ไม่ใช่ลาดยางนะคอนกรีต เทปูนอ่ะ ไม่ใช่เชิงคอนกรีตปูนแล้วหับเส้นเหล็กเส้นไม่ต้องห่วงเลย ไผ่โทน ขอจ่ายป้ายนั่นหน่อย สวนอาหารริมน้ำกาแฟสด กี่โมง
ไม่น่ามี
บ้านห้วย อำเภอเวียงสะอุทยานอะไรนะพี่ไปทางนู้นคนละอุทยานเส้น
เพียง
น้ำตกห้วยโรงหนึ่งศูนย์หนึ่ง อำเภอเวียงสาสี่สิบสี่น่านในหกสิบเจ็ดกิโลครับ ยังอีกหกสิบเจ็ดกิโลจังหวัดน่านแต่ในนี้มันของเรามันขึ้นมาเหนือน่านนะ ที่จะไปเนี่ย เนี่ยเก้าสิบแปดอยู่ในนี้
เลยขึ้นไปอีกใช่ไหม
ใช่ ไม่ใช่อยู่ในเมืองอ่ะ อันนี้หกสิบเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบขึ้นไปอีกยี่สิบกว่าโลอ่ะ แล้วเราก็ขี่อยู่ที่แปดสิบเก้าสิบเนี่ยดูตรงนี้ก็รู้เนี่ยเนี่ยตรงนี้ เนี่ยความเร็ว อยู่ในพิกัด โอ้ย my god โอ้โหถนนเขาเนาะ เจ๋งๆทั้งนั้นเลยไปทำทางใต้ดีกว่ามั้ง โอ้ยเจ๋ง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  สบายจริงๆจังหวัดน่านเนี่ย ถนนสบาย นี่นี่ทำใหม่ใหม่ใหม่เสร็จแล้วก็ของของซ่อมมาแหละ แต่ซ่อมใหม่เสร็จกี่สบายเจ๋ง ด้านนี้ถือว่าอยู่เหนือสุดแล้วนะ ดูปังด้วย ภาษาอังกฤษพี่ เดี๋ยวโลตาจะเดินกลับมาทางนี้สงสัย
ไฟไม่ป่าเห็นไหมข้างบน
เป็นจุดๆนะนะ
เออควันไฟ
ฟันไฟเผาเผาแล้วแล้วดับไม่ได้ด้วยเนาะดูทั่วบ้านทั่วเมืองอะเนาะทั้งเขาอะ
นั่นแหละ ในป่า
ไฟไหม้ทั้งเขาเลยอะ สะใจไหมล่ะคนเผาอะ เขาบอกแล้วช่วยกันดูแลเพราะอะไรอ่ะโอ้โหดูพี่น้องขนุนก็สบาย ว้าวว้าว บ้านห้วยโรงครับ น้ำตกห้วยโรงฮะเข้าไปทางนี้น้ำตกห้วยโรง โอ้ มันจะมีน้ำตกได้ไงมันโดนป่าโดนเผาป่าทำลายหมดอ่ะ ป่าดีๆภูเขาโดนไฟไหม้อ่ะท่านผู้ชมดูเลยครับ มันต้องช่วยกันดูแลอ่ะครับ ไม่ใช่ว่าเอะอะเอะอะก็จะจุดไฟ ไฟป่ามันจะเกิดได้ไงถ้ามนุษย์ไม่ใช่น้ำมือมนุษย์อ่ะ เอาไม้กับสีสีสีเกิดไฟเหรอ สะใจไหมล่ะที่ไฟได้ไหม้มันจะได้แห้งแล้งอ่ะ ถนนก็สวยดูดิ มันเป็นเมืองที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ พืชผลก็ส่วนมากจะเป็นมะม่วงอะไรนะมะม่วงแล้วก็ลำไย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจังหวัดน่านเนี่ยก็ ชีวิตก็ก็ทำมากินด้วยอะไรเกษตรกรสวนยางก็ไม่ใช่นะ มันเป็นป่าไม้ที่เขาปลูกขึ้นมาดูดูมันแรงไง แรงแล้วไฟนี่ไหม้ง่ายด้วยขึ้นฟลุปเลยเนี่ย โอ้ยภาพนี้เจ๋งอ่ะ ถ่ายไว้ก่อน
ควันเต็มภูเขาเลย
แล้วอยู่บนยอดเขานะครับ โอ้ ดูอ่ะขนาดเสาไฟฟ้านะโอ้โห สุดยอดอ่ะ ทำถนนสี่เลนอ่ะวิ่งระหว่างตัวจังหวัดแพร่กับจังหวัด
ลืมถามว่าไฟรถจะใส่ไหมนี่
อืม
ไฟรถจะใส่ไหม
เดี๋ยวก่อน กี่โมงสองโมง สี่สองโมงสามสิบสองตอนนี้ โอ้ โอ้ ดูดิครับพี่น้อง ถนนก็สบายเหลือเกิน โอ้โหดูภาพสิครับพี่น้อง ภาพนี้นะครับปึ้งโอ้โห เนี่ยฮะตลอดเส้นทางของจังหวัดน่านนะครับที่มาจากแพร่นะฮะ ถนนหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ ขอตัดคลิปตรงนี้แล้วดูคลิปใหม่เลย